ประธานศาลรัฐธรรมนูญเร่งทำความเข้าใจประเด็นศาลรัฐธรรมนูญกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ภายใต้หลักนิติธรรมแก่นักศึกษาและประชาชนในจังหวัดจันทบุรีครับ ที่หอประชุมสิริรำไพพรรณอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอารามอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีและนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี กล่าวต้อนรับศาสตราจารย์ดร.นครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญในโอกาสเป็นประธานกล่าวเปิดการอภิปรายเรื่องการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนภายใต้หลักนิติธรรมตามโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยตามหลักนิติธรรมซึ่งเป็นโครงการที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาและประชาชนได้เข้าถึงข้อกฎหมายที่ประชาชนควรรู้โดยกิจกรรมวันนี้มีการอภิปรายร่วมกันระหว่างศาสตราจารย์ดร.อุดมรัตน์อมฤตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนายสมสกุลณบางช้างรองอธิบดีศาลปกครองระยองนายพงสุขบัณฑิตสิทธิโชคอัยการจังหวัดจันทบุรีและอาจารย์ทรัพยสิทธิ์เกิดในมงคลคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ส่วนในช่วงบ่ายศาสตราจารย์ดร.นครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญให้เกียรติบรรยายพิเศษพร้อมกล่าวว่าการจัดกิจกรรมทั้ง2วันคือการแข่งขันต่อปัญหาเมื่อวานนี้และการบรรยายพิเศษในเรื่องข้อกฎหมายเป็นการสืบเนื่องภารกิจที่ได้ MOU ไว้กับทางมหาวิทยาลัย ตุลาการและศาลปกครองเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อกฎหมายที่ควรรู้และเป็นการเผยแพร่กฎหมายที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนจึงร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 สิงหาคม 2567 และเชื่อมั่นว่าจะเกิดประโยชน์กับผู้เข้าร่วมโครงการนี้อย่างแน่นอนครับ
เราต้องการจะสืบ ภารกิจที่เราได้ลง MOU ไว้กับทางราชภัฏรำไพพรรณีซึ่งลง MOU ไว้ตั้งแต่ปี 2559 นะครับรวมทั้ง MOU ที่ทำไว้กับศาลปกครองทางอัยการสูงสุดด้วยซึ่งภารกิจเหล่านี้ต้องทำร่วมกันนะครับเราก็เลยผูกมัดกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเขาไว้ด้วยกันใน2วันนี้ครับเราทึกทักมาว่าทุกคนต้องรู้กฎหมายแต่กฎหมายในบางส่วนเป็นสามัญสำนึกนะครับที่เราอาจจะใช้วิญญูชนพึงเข้าใจอย่างนู้นอย่างนี้ได้แต่บางเรื่องเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวิธีการวิธีพิจารณาความเนี่ยเราต้องเข้าใจบางอย่างว่าเป็นเงื่อนไขบังคับเช่นคุณต้องร้อง สิทธิ์อันนั้นภายในกี่วันอายุความเท่าไหร่นะครับการร้องเรื่องต่างๆจะมีผลสืบเนื่องอย่างไรเพราะฉะนั้นเรื่องความเข้าใจทางกฎหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ความเข้าใจทางเนื้อหาเท่านั้นต้องเข้าใจในเรื่องของกระบวนการ